สวัสดีครับ
ของไป
พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีบ่าวไก่สบายดี FC บ่าวไก่เด้
สวัสดีครับ สวัสดีบ่าวโบ
อสบายดีทุกท่านหลายๆฟังันี่บ่าวไก่ปะโท้
คร บ ครับ โอ มื้อนี้ ได้มาจังหวัดอุดรธานีเด้อครับ พี่น้องครับมื้อนี้บ่าวโบพามาเที่ยวจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้ครับ มาเหตุการณ์เหตุงานก็เลยแวะเก็บภาพบรรยากาศในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีมาฝากพี่น้องเนาะครับสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะโอ้โห พี่น้อง
ครั้งแรกที่ได้เห็นเด้
ครั้ง แรกที่ได้มาเห็นจังหวัดอุดรธานีครับ โอ้โห
เป็นอะไรบ่าวไก่เป็นอะไรบ่าวไก่ว่าอีหยังนี่อีหยังนี่
ครับ ว้าวอุโมงค์ลอดใต้สะพานตัวนี้ครับ บ่เคยเห็นแต่ในกรุงเทพมหานครนั่นนี่ครับ โอ้จังหวัดอุดรนี่ก็มีเนาะครับเนาะอ๋อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวลาวที่ได้มาเห็นต่างจังหวัดของประเทศไทยเนาะครับเนาะถือจังหวัดอุดรธานีเนาะบ่โบเนาะ เรื่องข้อมูลบ่ไกลอาจสิบ่มีเด้อครับเด้อบ่มีเลยครับและบ่เคยมาจักเทื่ออีกพี่น้องครับ โอ้โห
โธฝาก FC อะบ่าวไก่ฝาก FC เป็นคอมเมนต์ให้
ฝาก FC นะครับเด้อฝาก FC คอมเมนต์ให้ด้วยครับนี่คือสะพานอีหยังครับนี่ครับ ปา
เขาเอิ้นทางล่องอุโมงค์บ่าวไก่
ด เคินทางรถอุโมงค์เนาะบ่เนาะ
แม่นบ่น่าเชื่อว่าจะเจริญขนาดนี้กรุงเทพ
ปา ด
เฮ้ย อุดรธานี
อุดรธานีเหมือนกรุงเทพมหานครเลยพี่น้องครับ
เดี๋ยวบ่าวโบสิพาบ่าวไก่
โอ้
ลอดไปเอียงฝั่งหนึ่ง
แม่นบ่ครับโอ
ไปเบิ่ง้
พี่น้องครับไป
ไปบ่าวไก่ไปสิพาไป
โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยครับนี่บ่าวไก่เขามาสู่จังหวัดอุดรธานีครับเลี้ยวซ้ายจะเป็นหนองบัวลำภูพี่น้องครับ โอ้ ปาดโต คือยิ่งใหญ่อลังการแท้พี่น้องเอ้ย
สะอาดเลยบ่าวไก่
สะอาดเลยครับ
ถนนเรียบสะอาดเลยคอนกรีต
เรียบสะอาดถนนนี่ปูคอนกรีตอย่างดีเลยครับจังหวัดอุดรธานีนี่ครับ โอ้ยังกับกรุงเทพมหานครเลยครับพี่น้องครับ อ๋อเป็นบุญตาบุญเป็นบุญของบ่าวลาวที่ได้มาเห็นมาพบพ้อครับ นี่คืออุโมงค์ อู
ลอดใต้ดิน้
ลอดใต้ดินครับข้ามแยก
ข้ามแยก
เคยเห็นแต่ในกรุงเทพมหานครนี่ครับพี่น้องครับบ่คิดบ่ฝันว่าอยู่ต่างจังหวัดก็สิมีจังซี่คือกันพี่น้องครับ
จั่งสิมีคือกันคิดว่ามีแต่ในเมืองไทยกรุงเทพนะ
แม่น แม่นครับ
คิดว่าแต่มีแต่ในกรุงเทพ
ตัวเจริญทุกหม่องเนาะครับเนาะ
เมืองไทยเจริญ
เมืองไทยนี่เจริญทุกทีเจริญทุกทีครับ ทุกพี่น้องครับ คือสวยคืองามแท
เดี๋ยว เดี๋ยว FC เพิ่นสิบ่เชื่อว่าบ่าวไก่มาเด้
้ แม่นบ่
เดี๋ยวสิบ่เชื่อว่าบ่าวไก่มาเบิ่งหน้าเบิ่งตาบ่าวไก่
ครับครับ อ้าวครับวันนี้บ่ไกลอยู่นี่อยู่ในตัวจังหวัดอุดรธานีเลยครับเด้อ มากับบ่าวโบเพิ่นพามาเที่ยวพี่น้องครับมา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเพิ่นก็ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ในเบิ่งจังหวัดอุดรธานีว่าเจริญขนาดไหนพี่น้องครับและถนนหนทางของเพิ่นนี่ครับ ได้มาตรฐานทุกซอกทุกมุมพี่น้องโอ
ป๊าด้
ยเพิ่งตีปูคอนกรีตอย่างดีเลยครับพี่น้องครับนี่คือตัวเมืองอุดรธานีนะครับปาโต
เริ่มแล่นเข้ามาแล้วบ่าวไก่
มี
มีหยังแหน่มีหยังแหน่
ปาตัวมี ห้างสรรพสินค้ามีร้านค้าหลายอย่างครับ โอ้นี่บ่คือตัวเมืองอุดร
นี่แหละบ่าวไก่อุดรอุดรอุดรยามเที่ยงเที่ยง
แม่นครับน้ำฮอดตอนเที่ยงเด้อครับ โอ้ปา ตัวพี่น้องครับ นี่คือถนนหมายเลข2เด้อครับพี่น้องครับถนนหมายเลข2ถนนมิตรภาพหมายเลข2ครับพี่น้องครับ
มุ่งหน้ามาจากหนองคายสิไปขอนแก่น
โอ้ครับ
ผ่านเมืองอุดร
ครับมีโรงพยาบาลอุดร มีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างเหมือนกรุงเทพมหานครนะครับเจริญ ก้าวหน้าครับป้า ตัว รถก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยเขามาในตัวเมืองแล้วพี่น้องป้า ตัว มีทุกอย่างที่อยู่ในกรุงเทพมีเนาะครับเนาะ
มันก็เบิ่งเบิ่งเหมือนกรุงเทพด้วย
แม่นแม่นแม่นเบิ่งเหมือนอยู่ในกรุงเทพ
บ่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นต่างจังหวัดไทย
แม่นครับบ่ไกลกะ
บ่น่าเชื่อเลย
ปาตะลึงเลยครับเพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องครับบ่เคยมาจักเทื่อจังหวัดอุดรธานีอันนี้คือครั้งแรกของบ่ไกลเลยครับ
หลังเก่าๆ
ถนนหมากแข้งครับ บ้านหลังเก่าๆโอ้
คลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิกบ้านนี้ที่มีอายุประมาณ 40-50 ปีได้นะครับบ้านหลังนี้
บ่แม่นร้อยบ่ว่าไป
เหมือน100 ปีนะมั้งครับทรงบ้านเดิมๆเหมือน บ้านเบาไกลเลยครับโอ้นี่คือ เขาแลนเขาในตัวเมืองอุดรนี่เด้อครับตอนนี้ครับโอ้สิพาเบาไกลจะพาชมบรรยากาศในตัวเมืองอุดรเด้อครับเด้อว่าสิเป็นจังไดครับพี่น้อง ถือว่ารถหนาแน่นรถติดนะครับมาในเมืองอุดรนะครับเพราะว่า เจริญเนาะครับเจริญหลาย ครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ โอ้นี่คือสี่แยก ถนนหยังน้อนี่ บ่ไกลกับอ่านบ่ทันเด้ครับ
อุดร
ถนนอุดรเนาะ
อุดร
โอ้มันตึกอิหยังขาวๆพี่น้อง
<laughs> โอ้ยเป็นตึกลายๆคือยังตึกคอมได้บ่ไกล
เออคือลายคือทางมาลายนี่
ตึกคอม
ตึกคอม โอ้มันเป็นห้างอีกเนาะห้างหนึ่งที่ โอ้อยู่ในจังหวัดอุดรก็มีห้างใหญ่ด้วยครับเนาะ เหมือน ตัวพี่น้องครับพี่น้อง พี่ๆทุกคนเลยครับ นี่คือจังหวัดอุดรธานีเด้อครับเด้อ
นึกว่าแต่เจ้าของอยู่ในเขตหนึ่งของกรุงเทพ
แม่นครับอยู่ในคือว่าอยู่ในถนนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะ ว้านี่คือตึกคอมเหรอ นี่ตึกคอมนะครับ ตึกคอมโอ้เบิ่งทางหน้าแน่ไปไกลสิเห็นหอนาฬิกาเนาะครับเนาะเป็นวงเวียนเนาะแม่นบ่เป็นวงเวียนหอนาฬิกาครับ ป๊าดโต คือจะเป็นจุดไฮไลท์ หรือว่าจุดอิหยังเกาะในตัวจังหวัดของเพิ่นเนาะครับเนาะ
จะเป็นเทศบาล
แม่นสิเทศบาลครับ ตอนนี้เวลา 12 โมง 57 นาทีครับ โอ้ พี่น้องครับ นี่เป็นสี่แยก แล้วเพิ่นเฮ็ดวงเวียนไว้ แล้วก็จะมีหอนาฬิกา จะมีรูปพระเจ้าอยู่หัวของเพิ่นเนาะครับเนาะ ป๊าดโต พี่น้อง คือสวยงามพี่น้องเอ้ย
ถนนอุดร ถนน
โอ้
ใหญ่เติบ
นี่ครับ ใหญ่ๆ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่
โอ้ ไผว่าอุดรเมืองบ่ใหญ่ ใหญ่
แม่นนี่ เบิ่งเป็นตึกเป็นชั้นๆๆๆๆ อยู่พี่น้องครับ นี่
ปาด
โอ้ ปาด ปาด ครับ มาเบิ่งฝั่งนี้ โอ้ ทางหน้าแม่ ทางหน้า บ่โบ บ่โบ น้ำพุ มีน้ำพุขอนแก่นตรงไป เพิ่นว่านี่ ตามป้ายเลยครับพี่น้องครับ นี่สิมีน้ำพุพี่น้อง โอ้ นี่ครับ สวยงามดีพี่น้อง
ประจักษ์อุดร
1 ธันวา 2551 เนาะครับเนาะ ตัวพี่น้องครับ นี่
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
โอ้ สวยงามดีครับ สวยงามดีครับ นี่ครับ นี่คืออยู่จุดกลางเมืองเนาะ จุดกลางเมืองหรือว่าหม่องเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรเนาะ
เป็นจุดกลางเมืองเลย
คือว่าตลาดหรือว่าซั่นซะ นี่
โอ้ แถวมหาวิทยาลัย แล้วจะไปมหาวิทยาลัยอุดร
แม่นบ่ครับ โอ้ นี่คือจะเป็นแยกอีกแยกหนึ่ง วงเวียนอีกวงหนึ่ง วงเวียนหนึ่งในตัวจังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะ เพิ่นสิมีรูปปั้นของไผเนาะก็บ่ฮู้ครับ ไผฮู้ข้อมูลในจังหวัดอุดร FC ในจังหวัดอุดรก็บอกข้อมูลมาให้บ่าวไก่แหน่เด้อครับ เพื่อให้บ่าวไก่จะได้มีได้ความรู้อีกเนาะครับเนาะ ตัวพี่น้อง นี่คือวงเวียนในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ นี่ ตัวยิ่งใหญ่อลังการนี่ครับ ถนนสุธาการนะครับ พี่น้องครับนี่ ตัวถนนนี่เพิ่นเฮ็ดแบบยิ่งใหญ่อลังการนี่ดีครับพี่น้องครับ สมแล้วแม่น
รถก็คือหลายแท้บ่าวไก่
รถหลายหลายพี่น้องครับ เส้นนี้ครับ รถหลายดีครับ
จังกรุงเทพฯเลยรถติดเลย
แม่นครับ คือยังอยู่ในกรุงเทพมหานครเลยครับนี่ นี่บ่าวไก่สิเลี้ยวตรงออกไป ยังอยู่เส้นยังเนาะนี่ครับ บ่าวไก่ก็
หมายเลข 2
ยังอยู่เส้นถนนมิตรภาพหมายเลข 2 อยู่เนาะครับเนาะ
จะมุ่งหน้าออกไปทางขอนแก่น
จะมุ่งหน้าไปสู่ขอนแก่นเด้อครับพี่น้องครับ บ่าวไก่ก็บ่ฮู้จักข้อมูลเด้อครับเด้อ นี่ครับ ตามถนนหนทางเพิ่นสิประดับประดาด้วยโคมไฟอันสวยสดงดงามพี่น้องครับ อันนี้คือหอหยังอันนี้ อยู่ไสน้อนี่นะครับนี่
หน้ามหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัย
อุดรธานี
ราชภัฏอุดรธานีเด้อครับนี่ ป๊า โต นี่ครับนี่คือจุดไฮไลท์ของเพิ่นเด้ครับนี่ โคมไฟอันสวยสดงดงาม
เป็นโคมไฟที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเมืองอุดรพี่น้องเอ้ย
เนาะ
โคมไฟที่เพิ่นเฮ็ดบ่คือไผแหละบ่มีไผคือนะ
แม่นครับแต่นี่มองเพิ่นจะเป็นรูปพระสุพรรณหงส์เนาะรูปนกจังซี่เนาะครับเนาะอันนี้คล้ายๆจะเป็นรูปดอกบัวจะได้บ่ฮู้เนาะครับเนาะ
หลายอย่าง เป็นรูปแบบ เอกลักษณ์ความเป็นไทยเป็นความเป็นไทยสิ่งที่เพิ่นบ่ลืมสิ่งที่เพิ่นอนุรักษ์หรือว่าสิ่งที่เพิ่น ควบคู่กับการพัฒนานั่นคือวัฒนธรรมไทย
แม่นครับ ในซอย จิตตคามโอ้นี่ครับคือสิแม่นถนนมายามกลางค่ำคืนคือสิงามเนาะถนนแห่งนี้เนาะครับเนาะ โตเจริญนี่ดีเด้อครับเจริญทุกหม่องเจริญทุกจุดของจังหวัดอุดรธานีเด้อนี่ครับพี่น้องครับบ่ไกลมาฮอดมาถึงนี่เด้อครับอุดรธานีนี่ครับเห็นกับหูกับตาแล้วว่านี่โอ้โหเจริญนี่ดีครับอย่างกรุงเทพเจริญส่ำกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้ครับแม่นๆครับ
อาจจะคล้ายๆกันบ่ไง แต่ว่าจะให้เท่ากับกรุงเทพคือสิบ่เป็นไปบ่ได้
ป้าวมีเครื่องบินลงทางพุ่นอีกพี่น้องครับ ตัวพี่น้องคืองามแท้เด้ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการนี่ครับรถก็หลายๆ โอ้ครับอันนี้เฮาต้องมุ่งหน้าตรงไปอยู่ในให้เบิ่งชมบรรยากาศในตัวเมืองอุดรเนาะครับเนาะนี่เนาะ โอ้สวย บ่ไกลเห็นได้อึ้งเลยครับพี่น้องครับอธิบายบ่ถูกเลยเพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อ
อึ้งเลยบ่ว่าไง
แม่นครับอึ้งเลยครับ โอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่คือสัมผัสแรกของบ่าวไก่เด้อครับที่ได้มาเยี่ยมเยือนได้มาพบเห็น และได้มาเห็น ต่างจังหวัดของประเทศไทยคือจังหวัดอุดรราชธานีนี่ตรงไปเป็นขอนแก่นนะครับนี่ครับ
อุดรธานีเด้อบ่ไกลเด้อบ่แม่นอุดรราชธานี
อุดรธานี โอ้
อุบลราชธานีอุดรธานี
อุดรธานีเด้อครับเด้อบ่ไก่เอาผิดบ่ถูกครับขอโทษขออภัยบ้านหลายๆครับถ้าเว้าผิดเว้าถูกจังไดก็ขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อบ่ไก่อาจสิบ่ฮู้ข้อมูลเนาะครับเนาะ
ไปต่อไปต่อบ่ไกล
หลงมากว่าซั่นซะ อยากมาเห็นอยากมาพ้ออยากมาเห็นก็ได้ให้บ่าวโบเพิ่นติดรถบ่าวโบมานำบ่าวโบเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันนี้ก็วันหยุดของบ่าวไก่บ่าวไก่ก็ได้ถืออาสามาอยากมาเห็นต่างจังหวัดของประเทศไทยว่าสิเจริญขนาดไหนนี่นะครับสมคำล่ำลือนะครับพี่น้องครับนี่
<laughs>
โอ้โห ครับ ว้าโต
อันนี้น่าจะเป็นสนามบินนะบักมัน
แม่นบ่
หรือว่ากองกำลังค่ายทหาร
แม่นบ่ครับนี่ครับ โอ้โห ป๊าดโธ่ มีเครื่องบินอยู่ทางหน้าอีกบ่โบ โอ้ พี่น้อง ป๊าดโธ่
บ่น่าเชื่อได้ว่าอุดรจะใหญ่ขนาดนี้
แม่นครับ
เคยอยู่แต่กรุงเทพ
แม่นแม่น
คิดว่าแต่กรุงเทพเจริญ
เจริญแล้วเนาะครับเนาะ มาเบิ่งต่างจังหวัดนี่ ก็เจริญคือกันนะครับ เจริญคือกันครับ
โอ้ย
ถนนหนทางก็ได้คุณภาพ ได้มาตรฐานคือกันพี่น้องครับ ถนนอย่างดีเด้พี่น้อง โอ้ย เห็นแล้วสะออน สะออน สะออนหลายๆ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับเด้อ
ถนนทหาร
ถนนทหารบ่ ห่วย เฮาสิไปได้บ่ เฮาเป็นประชาชนนี่ อาจชื่อถนนเพิ่นซื่อๆ นะครับ
ถนนเพิ่นซื่อ
ชื่อถนนซื่อๆ นะครับ บ่าวไก่ก็ตกใจนะครับ นี่คือถนนทหารอยู่จังหวัดอุดร อุดรหยังก็ อุดรธานีเนาะ
อุดรธานี
อุดรธานีเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับคือเอกลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานี จะมีโคมไฟจังซี่ สุดเส้นทางเนาะครับเนาะ สุดเส้นทางเนาะ บ่าวโบเนาะ โอ้ นี่ครับ ทางนี้ก็จะเป็นเลี้ยวหนองคาย ชิดซ้ายสกลนคร แล้วก็ตรงไปขอนแก่น ชิดขวาก็จะเป็นหนองบัวลำภูเด้อครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ บ่าวไก่นี่ตื่นเต้นหลายๆ ครับ ครั้งแรกในชีวิตเด้อครับ ที่ได้มาอุดรธานีนี่ครับ ก็อธิบายบ่ถืกก็สิ เฮาบ่าวไก่สิบ่ฮู้ข้อมูลเนาะครับเนาะ อธิบายตามบ่าวไก่นี่แหละ
ได้เห็น
ได้เห็นได้สัมผัสกับตานี่เนาะครับเนาะ
นี่คือแยกไฟแดงใหญ่เลยบ่าวไก่
แม่นบ่ครับอ๋อ
แยกบ้านจันทน์
แยกบ้านจันทน์
เลี้ยวซ้ายไปสกลนคร หนองคาย ตรงไปขอนแก่น เลี้ยวขวาไป
โอ้ นี่เบิ่งถนนหนทางของ เบิ่งถนนหนทางของจังหวัดอุดรนะครับพี่น้อง โอ้ ได้มาตรฐาน ทุกจุดทุกหม่องพี่น้องเอ้ยครับ พี่น้อง ป๊าดโธ่ โอ้ ทางหน้าบ่าวไก่เห็นบ่ครับ
ไหหน่วยใหญ่คือผลิตภัณฑ์บ้านเชียง
โอ้ มีไหใหญ่พี่น้องครับ อันนี้คือไหหยังเนาะครับ บ่าวโบครับ
ไหใหญ่นี่ก็จะเป็นไหที่เพิ่นเป็นผลิตภัณฑ์ของโบราณบ้านเชียงนะ บ่าวไก่นะ ที่ว่า
ครับ ครับ
อาจจะบอกผิดบอกถูก ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ บ่ฮู้ข้อมูลเนาะครับเนาะ อ้าว บ่าวโบครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวไก่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเนาะ บ่าวไก่มาเยี่ยมมายามจังหวัดอุดรธานีเด้อครับ เอาคลิปมาฝากมาต้อน อย่าลืม ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์ให้บ่าวไก่เด้อครับพี่น้องครับ สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาครับ สนับสนุนบ่าวโบโดยบ่กดข้ามโฆษณาคือกันเด้อครับพี่น้องครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่
สำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย